สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดประตูสู่นรกบนดิน กับเรื่องราวสุดหลอนที่บอกเลยว่า แค่ได้ฟังชื่อก็ขนลุกแล้วครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า สวนอาหารศพไม่สุก เป็นนิยายผีไทยที่เล่าเรื่องของหญิงสาว ชื่อจูน ที่ตัดสินใจเปิดร้านอาหารในพื้นที่รกร้างแห่งหนึ่งที่มีประวัติน่าสะพรึง เธอร่วมมือกับพี่หมี เชฟรุ่นใหญ่ และป้อมเด็กล้างจานจากต่างจังหวัด ที่ดูเหมือนจะมีสัมผัสบางอย่างกับสิ่งลี้ลับ โดยทั้งหมดตั้งใจจะพลิกฟื้นพื้นที่เก่าแห่งนี้ ให้กลายเป็นสวนอาหารสุดชิค แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นร้านอาหารเก่าแก่ ที่เจ้าของหายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครกล้ากลับมาแตะต้องมันอีกเลย การเปิดร้านในสถานที่ต้องสาปแบบไม่รู้ตัว กลับกลายเป็นการเปิดประตูให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยหลับไหล พนักงานเริ่มหายตัวไปทีละคน เสียงแปลกๆในครัว เตาที่จุดไฟเองได้ กลิ่นไหม้ที่ไม่มีต้นต่อ ไปจนถึงเงาปริศนาในห้องเย็น และที่พีคที่สุดคือ ลูกค้าโต๊ะเก้าที่มากินอาหาร แต่ไม่เคยมีใครเห็นพวกเขาเดินออกจากร้านไปอีกเลย เอาละครับ ถ้าได้ยินแค่นี้แล้วรู้สึกขนลุกแล้วก็ วันนี้เราสองคนจะมานั่งคุยกันถึงเบื้องหลังของเรื่องนี้แบบลึกๆ พร้อมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ด้วยนะครับ ขอแนะนำอีกหนึ่งเสียงสำคัญของวันนี้ครับ แพรวา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แพรวาเองค่ะ ขอบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยคือยิ่งอ่านยิ่งหลอน ยิ่งนึกภาพตามแล้วแบบ โอ้ย ไม่กล้าไปกินข้าวที่ร้านเปิดใหม่อีกเลยนะ แล้วคือชื่อเรื่องศพไม่สุก มันแทงใจดำมาก แพรวาแค่ได้ยินชื่อก็รู้เลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีหลอกธรรมดาแน่นอน
ใช่ไหม คือมันไม่ใช่แค่แนวผีมาหินเฮียน ทุบโต๊ะ ร้องไห้ แต่มันหลอนแบบค่อยๆซึมเข้ามา จิกกัดเราทีละนิด เหมือนกับว่า เอ๊ะ หรือว่าครั้งหน้าเราจะเป็นคนที่นั่งโต๊ะเก้าคนนั้น
โอ้โห อย่าพูดเด้อพูดแล้วเย็นหลังเลยอะแต่เอาจริงๆ แพรวาชอบโครงสร้างเรื่องนะ เพราะเล่าแบบหลายมุมมอง ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้ร่วมเหตุการณ์จริงๆอะนี่ไง บางตอนเล่าผ่านจูน บางตอนผ่านพี่หมี บางตอนผ่านป้อม แล้วมันรวมกันเป็นภาพใหญ่ที่หลอนสะเทือนจิตมาก
จริง แล้ว character แต่ละตัวก็มีเสน่ห์ของตัวเองไง อย่างจูนก็เป็นผู้หญิง strong ทะเยอทะยาน แต่พอเจอเรื่องแปลกๆ เธอก็ค่อยๆ แตกสลายลงทีละนิดนะ ส่วนพี่หมีเนี่ย พูดเลยว่าเขาไม่ใช่แค่เชฟธรรมดานะครับ แต่เขาแบกความลับบางอย่างเอาไว้ด้วย
แล้วป้อมอีกอะป้อมคือ เอ็ม วี ที สำหรับแพรวาเลย เป็นคนเดียวที่สัมผัสได้ก่อนใคร แล้วทุกอย่างที่เห็นก็ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเรารู้เลยว่า เออ ผีมันมีจริงอะไม่ได้อุปทาน
ซึ่งตอนที่ป้อมขุดดินเจอโลง เจอกระดูก แล้วเจอเงาหญิงแก่เดินตามหลังมาเนี่ย ผมนี่อ่านแล้วต้องหยุดหายใจเลยนะ มันอึดอัดแบบบอกไม่ถูก
อะจริง แล้วคือเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดเลยนะว่า เธอคือใคร แต่เหมือนทุกอย่างชี้ไปที่ป้าแก้วเจ้าของร้านเดิมใช่ไหมที่ตอนหลังพี่หมีเริ่มเล่าความจริงออกมาเรื่อยๆว่า เคยช่วยป้าเผาศพอะไรแบบนี้ โห จุก
ใช่แล้ว นี่มันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่คือวิญญาณที่อาฆาตแบบจัดหนัก แล้วการตายแต่ละคนก็มีความหมายไง คือไม่มีใครตายเปล่า มันคือกรรมที่ย้อนกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่ แล้วคือชอบตอนที่ร้านเหมือนมันกลืนกินคนเข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่ร้านที่หลอน แต่กลายเป็นสถานที่มีชีวิต มีกฎ มีแรงดูด มันเลยไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่เป็นกับดักของวิญญาณ
ถูก แล้วจบยังไงรู้ไหม ไม่ต้องสปอยเยอะนะ แต่จะบอกว่ามันเป็นจุดจบที่นิ่ง แต่แรงแบบ คุณจะนั่งนิ่งแล้วขนลุก พร้อมน้ำตาคลออะ
อืม จริง แพรว่าว่าหลายคนที่เคยดูหนังผีไทยมาเยอะๆอะจะรู้สึกเลยว่าเรื่องเนี้ยมันมีทั้งเป็นความเป็นไทยแท้ ความหลอนลึกไม่ใช่แค่ตุ้งแช่ แต่มันกัดกินจิตใจเรามาก
ใครที่ชอบบรรยากาศร้านอาหารไทยแบบกลางสวน มีครัวไม้ มีห้องเย็น มีเสียงลม มีต้นกล้วย มีไฟริบหรี่แบบเนี้ย ต้องลองจินตนาการตอนฟังนะครับ มันจะชัดมาก แล้วคุณจะไม่กล้าเดินเข้าครัวร้านไหนอีกเลยหลังจากนี้
แพรว่าว่าต้องมีคนฟังและเก็บไปฝันแน่ๆ แล้วบอกเลยนะ ถ้าใครชอบฟังเรื่องผีแบบไม่รู้จะจบยังไง หักมุม หรือค่อยๆ คลี่คลายไปแบบหลอนชั้นดี ต้องฟังเรื่องนี้เลย
แล้วถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆ ตั้งแต่ตอนแรกจนจบ พร้อมเสียงบรรยายหลอนที่ทำให้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ
อย่าลืมด้วยนะ ถ้าชอบพวกเราสองคนพูดคุยกันแบบนี้อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆหลอนๆแบบนี้อีกค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปครับ ขอบคุณที่รับฟัง และระวัง อย่าเผลอไปนั่งโต๊ะเก้านะครับ
บ๊ายบายค่ะ